ข่าวข่าวข่าวจากไหนฮะ ข่าวจากไหน ข่าวจากไหนครับ ผมผมไม่ทราบไม่เคยได้ยินด้วยครับแล้วผมก็ถ้าผม อ๋อก็เป็นคงคงเป็นเรื่องของเกมการเมืองมั้งผมว่านะครับผมก็ได้ยินข่าวว่าจากข่าวจากนู้นจากนี้มาผมเราเองเราไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยแล้วก็ไม่อยู่ในวาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะตามความเข้าใจของผมอะนะครับจริงๆก็ถ้าเกิดจะแก้เรื่องนี้ใหญ่ขนาดนี้มันต้องผ่านระบบสภาอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ผมเองในฐานะโอเคอยู่อยู่ในพรรคเพื่อไทยด้วย แต่ก็ทำงานทางด้านฝ่ายการบริหารเนี่ยถ้าเกิดจะเรื่องเรื่องเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็ต้องมีการมีการพูดคุยกันแต่ว่า เรื่องของในพรรคเราเองเนี่ยนะครับอย่างเช่นคุณ มณพรเองก็เป็นประธานวิปฝ่ายรัฐบาลเนี่ยใช่ไหมที่ใช่ไหมเราเองวิปครมใช่ไหมฮะก็ก็ไม่มีเรื่องนี้พูดกันนี่ ไม่มีครับผมคิดว่าไม่มีครับเรื่องนี้นะครับ ก็คงก็คงเป็นการธรรมดาของการเล่นการเมืองเพื่อความสับสนมั้งครับตอนนี้ผมว่าเราเองเราเรามุ่งแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนดีกว่า ส่วนเรื่องนี้ก็ถ้าเกิดมีคำถามมาหน้าที่ผมก็ต้องยืนตอบไปเรื่อยๆแต่ผมก็เห็นเนี่ยสีหน้าผมผมก็ยิ้มยิ้มอ่ะผมคิดว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะเราไม่อยู่ตรงเนี้ยก็ผู้ใหญ่ในพรรคทั้งนั้นอ่ะท่านสุริยะเองก็อยู่ในพรรคมาตั้งนานคุณถามคำถามเนี่ยท่านก็ยังยิ้มอยู่เลยเมื่อกี้ผมเหลผมเหล่ตามองดูเนี่ยท่านก็ยิ้มอยู่แล้วไม่ไม่ไม่มีไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้หรอกครับผมว่านะครับ เลอะเทอะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน